ก็ถือว่าเราได้เปิดเผยความคิดของฉันไปสลายเรื่อง ที่คิดแล้วทำก็มีที่คิดแล้วยังไม่ได้ทำก็มีนะ แต่ทั้งหมดเนี่ย วัน วาระเนี่ยฉันก็จะขอเข้ามาจากพวกเธอ เป็นครั้ง สุดท้าย ฉันถือว่าฉันเข้าสาวกจำๆฉันจะไม่ขอเข้ามาใครต่อไปแล้ว นะ นะ แต่ที่ฉันต้องขอเข้ามาเพราะว่าฉันเคยใช้ ใจของฉันในเรื่อง ของพุทธของพระโพธิสัตว์มามากไป ซึ่งมันไม่ไม่เหมาะสมกับวิสัยที่เรา ลาแล้วแล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างสาวกไปแล้ว อย่างนั้นนะ ก็อันใดก็ตามจะที่บังเกิดขึ้นอันเป็นผลจากเรานี่กระทำในสิ่งที่เป็นความคิดที่ไม่ฉลาด แล้วก็ไม่รู้จักที่จะ มองในสิ่งที่เป็นผลตามมา ทำอะไรก็ทำแต่อำเภอของตัวเองคือตามอุปนิสัยใจคอของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ไม่ได้มองถึงความรู้สึกนึกคิดของโทษที่จะเกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งมาก่อน ให้ก็ให้มากไป บทที่จะทำอะไรก็ไม่มีมีความ คิดที่จะรองรับในผลที่ตามมากับใคร ขึ้นชื่อว่าเป็นความเร็วที่ไม่ค่อยน่าจะให้ความรู้สึกอภัยหรอกนะ แต่เราในฐานะที่เป็นผู้ถ่ายทอด ในคำสอน ของ พ่อของพระพุทธเจ้าของหลวงพ่อถึงจะทำได้ยังเศษเสี้ยวธุลีของท่าน ก็มีกำลังใจ ที่กระทำ เท่าที่เรามีความรู้สามารถที่จะ ถ่ายทอดให้กับพวกเธอ ตามกำลัง แต่ผลที่เราได้ทำมาตั้งแต่อดีตมันไม่ได้เป็นเพราะชาตินี้ชาติเดียวหรอกนะ มันมีมานานกับวิสัยของใจที่มัน เป็นแบบนี้มานานจนมันกลายเป็นที่ติดเนื้อติดตัว จนเอามันออกได้ยาก ว่าอย่างนั้นเถอะนะมันเป็นแบบนี้มันทุกภพทุกชาติ นั้นทุกภพทุกชาติมันก็ต้องมีทำให้คนดีหรือคนที่เขามีส่วนรู้ส่วนเห็นก็พากันวุ่นวายแล้วก็เดือดร้อนเป็นจำนวนไม่น้อย ในทั้งๆเราก็แค่ตัวละครตัวหนึ่งซึ่งมันไม่น่าจะ ไปทำให้คนหลายๆคนที่เขากำลังเล่นละครของเขาตามเรื่องตามราวของเขาก็ต้องกลับมา ลบลาฆ่าฟันแล้วก็มาเดือดร้อนไปกับเรื่องของเราเพียงแต่เพียงผู้เดียวซึ่งไม่รู้จักที่จะระมัดระวัง ในการแสดงแล้วก็ไม่สนใจในผลที่แสดงมาก่อน ยิ่งระยะหลังๆที่เราไม่มีจิตต้องคิดต้องระวังด้วยแล้วก็มันก็ยิ่งทำได้โดยไม่ต้องมีอะไรเป็นเหตุเป็นผลน่ะ เพราะถือเอาความจริงคือความว่างเปล่าความไม่มีอะไรเป็นหลัก มันก็เลยยิ่งไม่คิดอะไรหนักเข้าไปใหญ่ นั้น สิ่งที่มันตามมามันก็ทำให้ ทุกๆคนไม่น้อยก็ต้องเดือดร้อนไปกับการคิดและทำของเราและพูดโดยไม่ตึกไตร่ตรองให้ดีทั้งต้นทั้งเบื้องกลางทั้งท่ามปลายเบื้องปลาย ก็สิ่งใดที่เป็นทุกข์ ไม่ทำให้สะเทือนทั้งใจวุ่นวายทั้งกายมาตั้งแต่อดีตจนถึงวันนี้นะ ไม่ว่าทุกๆคนจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่ไหนขอให้ทุกคนเป็นผู้ที่รับภาระในเป็นผู้แทน ในกระแสของใจเรานะท่านเหล่านั้นจะตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนท่านเหล่านั้นเกิดจะเป็นมนุษย์อยู่ที่ไหนหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ที่ไหนก็ตามเถอะ เราเนี่ย ขอขมาแล้วก็ขอให้ทุกคนเมตตาเว้นแล้วก็อดโทษให้อภัยต่อเรานับแต่นี้จนกว่าเท้าของเราจะได้ถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันด้วยกันนะ อ่าขอบใจขอบใจ
แต่ แต่โยมทั้งหมดก็จะขอ ขอทำอย่างนี้ ทุกครั้งนะ
อ๋อเธอทำได้เป็นไรอันนั้นเธอควรทำ
ค่ะ
อืมแต่ฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วนะ อ่าฉันสาวกแล้วนะ
ค่ะ
อ่า ฉันขอปฏิบัติตัวอย่างสาวกเต็มๆไม่มี หัวใจอย่าง เยื่อใยในอย่างพระโพธิสัตว์เอามาใช้อีกเลย แค่นี้ แล้วก็รับพรกันนะ จะขอให้ความจริงทั้งปวง อันเป็นสัจจะหรือเป็นสิ่งที่ปรากฏต่อเรา อันได้กล่าววาจาต่อเธอมานาน หลายวาระแล้วก็หลายครั้ง เราไม่เคยใช้วาจาเพื่อจะปิ้นปล้น หลอกล่อให้เธอทั้งหลายมาศรัทธาแล้วก็เลื่อมใสในเรา เราไม่เคยหวังลาภสักการะแม้แต่สตางค์แดงเดียว จากใครสักคนหนึ่ง เพื่อประโยชน์ส่วนตัวเราแม้แต่นิดเดียวเราก็ไม่เคยทำ เราไม่เคยเกลียดแล้วก็เคยโกรธใครเลย ตั้งแต่เราจำความได้ แล้วมารับรู้ในความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอนเราไม่เคยหลงว่าโลกนี้ทำให้เราเป็นสุขเลย และไม่เคยหลงว่าที่ใดที่หนึ่งเป็นของเราแม้แต่นิดเดียวเลย ถ้อยคำทุกถ้อยคำที่เราได้กล่าวไปมาตั้งแต่อดีตจนถึงเดี๋ยวนี้ ที่เป็นไปได้ตามที่เราพูดเนี่ยเป็นสัจจริงของเรา เรากล่าวอย่างไรเราก็พูดของเราโดยเช่นนั้น นั้นพรอันใดหรือสิ่งที่เราได้เปล่งวาจาขอบารมีขององค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พรเหล่านั้นก็ต้องปรากฏตามความเป็นจริงเสมอ ก็ขอให้เธอทุกคนผู้มีความตั้งมั่น ในความปรารถนาที่จะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ขอให้ความปรารถนาของเธอเหล่านี้แหละ จงสมบูรณ์ ด้วยสิ่งทั้งหลายที่มาประกอบกันอันมีสติสมบูรณ์ มีสัมปชัญญะสมบูรณ์ มีร่างกายสมบูรณ์ มีวิชาสมบูรณ์ มีบารมีเต็มอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ มีความกระจ่างในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกถ้อยคำอันกระทบ กายของเธอกระทบโสตประสาทของเธอไม่ว่าจะมาด้านไหนด้านกระทบไปสู่ใจเธอก็ดีกระทบไปสู่หูเธอก็ดี ขอให้ความรู้เหล่าเหล่านี้จงบังเกิดด้วยความบริบูรณ์สมบูรณ์ และก็ขอให้ความ ตีแตก ในความกระจ่างในทุกถ้อยคำ ก็จงมีความสมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องขอให้สัญญาคือความจำของเธอก็มีความบริบูรณ์และสมบูรณ์ ไม่พลั้งเผลอไม่แปรเปลี่ยนไม่มีสิ่งอื่นมาครอบงำให้ความรู้และความเข้าใจของเธอผิดเพี้ยนไปอย่างตามจริงที่พระพุทธเจ้าและหลวงพ่อท่านสั่งสอนเอาไว้ ขอให้ความบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้งปวงนี้แลจงบังเกิดเป็นภาละ อันเป็นกำลังที่สร้างตบะให้เธอมีความแก่กล้าเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและก็แน่วแน่ในเส้นทางที่เธอกำลังก้าวเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถคือเข้าถึงซึ่งความเป็นพระอริยมรรคและอริยผล ขอให้ชีวิตของเธอที่ต้องอดทนต่อสู้กับกระแสของโลกไม่ว่าโลกนี้จะแปรปรวนเปลี่ยนไปในทางใดไม่ว่าดาวร้ายดาวเคราะห์ดาวส่วนใดจะมากระทบกับกายใจของเธออย่างไร ขอให้เธอนั้นกำหนดความปรารถนาอันใด อันเป็นการปกป้อง อันเป็นการคุ้มครองรักษาทั้งตัวเธอและคนที่รักก็ดีอันเป็นไปเพื่อความหลุดรอดจากความเดือดร้อนทั้งปวงอันเป็นไปเพื่อการทำกิจในพระศาสนานี้ได้โดยง่ายอันเป็นไปเพื่อประโยชน์ในการดำรงอยู่ใน สังขารของเธอกับชีวิตของเธอในครอบครัวที่ไม่ให้มีความเดือดร้อนอะไร ขอให้การเปล่งวาจาของเธอที่มีความเคารพต่อพระรัตนะอันมีพระพุทธธรรมและเหล่าพระอริยสงฆ์ มีความเคารพต่อบิดามารดาและครูบาอาจารย์พรหมเทวดา ขอการเปล่งวาจาอันเป็นความปรารถนาของเธอนั้นๆจงบังเกิดเป็นผลตามปากของเธอในทุกๆประการเว้นไว้แต่การประทุษร้ายผู้คนผู้ใดผู้หนึ่งเท่านั้นนอกนั้นขอให้การเปล่งวาจาของเธอที่เปลี่ยนไปด้วยจิตที่มีเมตตาต่อมนุษย์และสัตว์เปลี่ยนไปด้วยความเมตตาต่อพระศาสนามีความกตัญญูกตเวทิตาขอให้ความเปล่งวาจาของเธอจงเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ บังเกิดเป็นผลตามวาจานั้นๆเห็นผลโดยพลันทันทีเสมอ ในทุกเรื่องไปจนกว่าเท้าของเธอ จะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ
กราบพระ